ปึ๊บ โอ้โดเรมี่นะครับ เก้าสิบสี่ ระดับระดับ R นะครับ โอ้ สวัสดีครับ วันนี้มากับบิ๊กก้าโดราเอมอนคอนสแน็คนะครับ นี่ สั่งจากออนไลน์ออนไลน์นะครับ เป็นเดือนแล้ว <laughs> เพิ่งจะมีโอกาสได้แกะนะครับ ตัวนี้ก็วางจำหน่ายตั้งแต่เดือนกรกฎาครับ น่าจะประมาณกลางๆเดือนครับ สิบเจ็ด กรกฎาคม ตอนนี้ วันที่ถ่ายนี้ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาครับ ยังมีวางจำหน่ายอยู่นะครับ เมื่อวานผมก็ยังเห็นขายอยู่เซเว่นอยู่เลย อ่า จะมาดูกันนะครับ ช้านิดหน่อยนะครับ ส่วนใหญ่จะครบกันแล้วล่ะ <laughs> สั่งมา สี่แพ็คนะครับ สี่แพ็คนะครับ แพ็คละ สิบสอง ซองนะครับ ทั้งหมด สี่สิบแปด ห่อนะครับ ห่อหนึ่งจะแถมการ์ดโดราเอมอน สอง ใบนะครับ เพราะฉะนั้นก็ สี่สิบแปดคูณสอง เก้าสิบหก เราจะได้การ์ดทั้งหมด เก้าสิบหก ใบนะครับ การ์ดจะมีจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ แบบครับ แบ่งเป็น สาม ระดับนะครับ ระดับแรกก็จะเป็นระดับ normal ตั้งแต่หมายเลขหนึ่งถึง ห้าสิบห้า ต่อจากนั้นก็ ระดับ แรนะครับ ตั้งแต่ ห้าสิบหก จนถึง หนึ่งร้อยสิบ ครับ แล้วก็ระดับสุดท้ายนะครับ super rare หรือ เอส อาร์ นะครับ ตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ สิบ แบบ สำหรับซองหนึ่งนะครับ ราคาซองละ สิบห้า บาทครับ นะครับ สิบห้า บาท ได้การ์ดทั้งหมด สอง สองใบนะครับ นี่ครับ ข้าวโพดอบกรอบรูปดาวนะครับ รสช็อกโกแลต ปกติของบิ๊กก้าจะทำเป็นรส วานิลานะครับ วานิลา milk แต่ว่าตัวนี้ special มากครับ เปลี่ยนเป็นรส ช็อกโกแลตตามคำเรียกร้องนะครับ ของแฟนๆ ครับ ช็อกโกแลตก็อร่อยครับ ปิ้ง นี่นะครับ แพ็คแรก การ์ด ยี่สิบสี่ ใบครับ จาก สิบสอง ห่อ ขนม สิบสอง ห่อ อ่า เริ่มเลยนะครับ ปึ๊ด อ๋ การ์ดเป็นการ์ด โอ้ อ๋อ การ์ดเป็นการ์ดกระดาษนะครับ แต่ว่า ส่วนด้านหน้ามันจะมีการ เหมือนเหมือนเป็นเคลือบพลาสติกเอาไว้นะครับ หมายเลขยี่สิบเก้านะครับ ใจแอน นะครับ ด้านหลัง เป็นการ์ดกระดาษ พิมพ์สวยนะครับ ชัดเจน สีสันสวยงาม ตามสไตล์ของบิ๊กก้านะครับ แล้วก็ด้านหลังก็ เอ้ย ด้านหน้าก็เนี่ยครับ อย่างที่บอก เป็นเคลือบพลาสติก เคลือบพลาสติกหนาเลยนะครับ อืม โอเค หมายเลขยี่สิบเก้า ระดับ normal นะครับ ดูซิว่าแพ็คแรกจะได้อะไรบ้าง อุ้ย เอ้า <laughs> ใบ ซ้ำครับ เปิดปุ๊บก็ซ้ำปั๊บเลย ใบที่สองก็ซ้ำเลย อ่ะ ต่อเลยครับ ปุ๊บ อ๋อ ใจแอนอีกแล้วครับ อันนี้เป็นเบอร์หมายเลขหกสิบนะครับ นี่ครับ เป็นเลเซอร์นะครับ วงใหญ่ๆนะครับ คล้ายๆการ์ดชินจังนะครับ แล้วก็มีการ ผมว่าเหมือนเคลือบพลาสติกนะครับ โอ้โห ดวง ถูกโฉลกกับใจแอนมากครับ เปิดมาสามใบใจแอนหมดเลย ใบที่สี่นะครับ อ่า ชิซุกะเจ็ดสิบสาม ระดับ R นะครับ อ่า เราอยากรู้ว่า ได้ระดับ แต่ละระดับกี่ใบนะครับ โหลหนึ่งเนี่ย หมายเลขเจ็ดนะครับ ระดับ N โดเรมี่นะครับ ใบนี้งองอหน่อย <laughs> งอนิดนึงครับ โดเรมี่ครับ เปิดเจ็ด อ่า Doraemon นะครับ เก้าสิบสอง ระดับ R สีแดงๆครับ ปึ๊บ โอ้ มาแล้วครับ เอส อาร์ หนึ่งหนึ่งหก ครับ เอส อาร์ จะเป็นภาพแนวนอนนะครับ แล้วก็จะเป็น เอ่อ เป็น เป็นฉากนะครับ จะไม่ได้เป็น character เท่าไหร่ครับ จะเป็นแนวนอนสังเกตง่ายๆครับ หนึ่งหนึ่งหก นะครับ ได้มาแล้ว เอส อาร์ ใบแรก เป็นอันรู้กันนะครับว่าของ ของบิ๊กก้าค่อนข้างจะเก็บ เก็บไม่ยากนะครับ ต่อไปครับ ปึ๊บ อาชิซุกะนะครับ หมายเลขสิบเอ็ด ยังไม่มีครับ ปึ๊บ Doraemon นะครับ สามสิบเจ็ด เอ็น ธรรมดาครับ โอ้ ปึ๊บ โห ใจแอนใบที่สามแล้วครับ <laughs> หมายเลขยี่สิบเก้าครับ ซ้ำใบที่สามแล้ว เอามาแล้วครับ ซูเนโอเจ็ดสิบสองนะครับ ระดับ R ลายข้างหลังเหมือนกับชิซุกะเลยครับ ปึ๊บ อ่า ชิซุกะหมายเลขยี่สิบสามครับ ระดับ เอ่อ normal นะครับ เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน แต่ละเซตก็พื้นหลังก็จะเป็นลวดลายต่างกันนะครับ เป็นเป็นเซตเป็นเซตนะครับ ปึ๊บ Doraemon นะครับ สามสิบเจ็ด ซ้ำ อ่า ชิซุกะนะครับ ยี่สิบแปด ระดับ N นะครับ ปึ๊บ ซูนิโอ สามสิบสี่ ครับ ระดับ N นะครับ เดี๋ยวโนมิตะครับ ยังไม่ออก อ่า โดเรมี่ อุ้ยนี่น่ารักมากเลย โดเรมี่ เจ็ดสิบหก ครับ ระดับ R ปึ๊บ อ่า อันนี้ระ ระดับ N นะครับ สี่สิบเจ็ด อันนี้น่าจะเป็นคุณพ่อของโนบิตะมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ หน้าคล้ายๆใจแอน คุณพ่อของโนบิตะนะครับ ปึ๊บ อ่า ใจแอนนะครับ หมายเลข ยี่สิบ ระดับ normal นะครับ โอ้ normal สามสิบเจ็ด ครับ ซ้ำใบที่สามแล้ว ปึ๊บ อ่า ชิซุกะ หมายเลข สิบเอ็ด นะครับ ซ้ำใบที่สอง ปึ๊บ โอ้ โดเรมี่นะครับ เก้าสิบสี่ ระดับ ระดับ R นะครับ Doraemon นะครับ สามสิบเจ็ด ซ้ำใบที่สี่แล้วครับ ใบสุดท้ายของแพ็คแรกครับ มารู้กันลุ้นกันว่าจะได้ เอส ไอ ไหม โอ้ ชิซุกะ N นะครับ หมายเลข สิบแปด ครับ โอเค สรุปนะครับ ยี่สิบสี่ ใบจาก หนึ่ง แพ็ค ได้เป็นการ์ดระดับ normal หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สิบหก ใบนะครับ ได้ไป สิบหก ใบ ซ้ำไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ซ้ำไป หก ใบนะครับ ได้ สิบหก ใบ ซ้ำไป หก ใบ ต่อไประดับ แรนะครับ ได้ไป เจ็ด ใบ ซ้ำไป หนึ่ง ใบครับ แล้วก็สุดท้ายระดับ เอส อาร์ นะครับ Super Rare ได้ใบเดียวนะครับ เดี๋ยวไปดูอีก สาม แพ็คที่เหลือกันต่อเลยนะครับ ครับดูกันอีกทีนะครับ อ่า นะครับ อันนี้ระดับ normal นะครับ จะประมาณเรียบๆนี้ครับ ถ้าเป็น แรนะครับ ก็จะเป็นเลเซอร์แบบนี้ครับ เป็นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เอส อาร์ ครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ เป็ด แต่ว่าจะเป็น การ์ดแนวนอนนะครับ แล้วก็มีมีขอบ เนี่ยครับ แบบนี้จะเป็นแบบ action อะไรเงี้ยครับ เป็น forever เดี๋ยวมาแกะแพ็คที่สอง สาม สี่ต่อเลยนะครับ อ๋อ ผมตัดไว้แล้วครับ เพื่อการประหยัดเวลา ปึ๊บ อ่า โอ้ ซ้ำอีกแล้วครับ น่าจะเป็นใบที่สามที่สี่แล้วครับ สาม โอ้ โนมิตะ ได้โนมิตะแล้วครับ หมายเลขยี่สิบหกครับ ระดับ N ต่อเลยนะครับ ปึ๊บ จึ้ง อ่า ชิซุกะครับ ซ้ำ R ครับ อ่า โนมิตะ หมายเลขสองครับ สิบสามสิบเจ็ด ซ้ำนะครับ โอ้ อันนี้ซ้ำเยอะมาก อ่า ซูนิโอ R ครับ เจ็ดสิบเก้า อ๋อ อันนี้ R ครับ เก้าสิบสอง ซ้ำ ใบที่สามแล้วครับ อืม อันนี้ N ครับ แปด ใจแอนครับ N สามสิบหก อ่า โดเรมี่ครับ ยี่สิบเจ็ด N ครับ ออกยากจัง อ๊บ โอ้ Doraemon ครับ R ครับ หกสิบสาม ต่อเลยครับ อ่า อ้าว ซ้ำ <laughs> เปิดได้ตะกี้ น่าจะล็อตเดียวกันนะครับ หมายใกล้ๆกัน โนบิตะซ้ำนะครับ ปึ๊บ อ่า โนบิตะ หมายเลขสี่สิบครับ ปึ๊บ ใจแอนยี่สิบซ้ำครับ ปึ๊บ ใจแอนอีกแล้ว หมายเลขสี่สิบสี่ N ครับ โอ้ ใจแอนอีกแล้วครับ R ครับ เก้าสิบหก ร้องเพลงเลยครับ Doraemon นะครับ ยี่สิบสอง N ปุ๊บ ใจแอนซ้ำนะครับ ไปกันอย่างรวดเร็ว ปุ๊บ ใจแอนอันนี้ยังยังไม่มีนะครับ สิบสาม ชิซุกะ อาซ้ำครับ อ่าโดราเอมอนสี่สิบหก น่าจะยังไม่มี ปุ๊บ โดเรมี่เก้าสิบสี่ อาร์ นะครับ ซ้ำ โอ้ เอส อาร์ มาแล้วครับ หมายเลขหนึ่งร้อยยี่สิบใบสุดท้ายเลยครับ โอ้ สวยงามครับ นั่งบน Time Machine ใบที่สองนะครับ เปิดอย่างต่อเนื่องครับ ปึ๊บ อ่า ชิซุกะ อาซ้ำ โนบิตะ อันนี้ หมายเลขเก้าครับ ยังยังไม่มีครับ ซูนิโอ สิบยังไม่มีเหมือนกัน อ่าโดเรมอนสีเหลือง อาร์ หนึ่งร้อยสี่ครับ ยังไม่มี ซูนิโอ ยี่สิบสี่ครับ ยังไม่มี โดราเอมอน โอ้โห นี่อันนี้ซ้ำเยอะนะครับตัวนี้ ปุ๊บ อ่า ชิซุกะ เจ็ดสิบแปด ครับ อ่า ยังไม่มี ใจแอน ห้า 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 เอ้า คล้ายๆนะครับ แต่ก็ยังไม่มี ปุ๊บ อ่า คุณแม่ของชิซุกะนะครับ สี่สิบเก้า เอ็น โดราเอมอน เจ็ดสิบ อาร์ นะครับ ยังไม่มี ใจแอน ยี่สิบเก้า โอ้โห ใบนี้ซ้ำเยอะมาก ปุ๊บ ใจแอน อันนี้ก็ซ้ำครับ แต่ใจแอนเยอะมากเลยนะครับ โอ้ อันนี้ก็ซ้ำเยอะครับ ปึ๊บ โดราเอมอน ยี่สิบสอง ครับ ซ้ำ ปึ๊บ โดเรมี่ สีเขียวนะครับ สามสิบสาม น่าจะยังไม่มี ยังไม่มีครับใบนี้ ปึ๊บ อ่า ชิซุกะชมพู สิบเอ็ด นะครับ ซ้ำ อ่า ซูนิโอ อาร์ ครับ เก้าสิบเจ็ด ยังไม่มีเลย ปึ๊บ ใจแอน เอ็น ครับ ยี่สิบ ซ้ำครับ ยังเหลืออีกนะครับ จะเป็นปึกเลย ซูเนโอ สามสิบสี่ โดราเอมอนสามสิบเจ็ด ซ้ำเยอะมาก โอ้โดเรมี่สิบสี่ครับ สิบสี่อะไรนะ โอ้ใจแอนครับใบนี้ยังไม่มีหกสิบเจ็ด ซูเนโออาร์นะครับหนึ่งร้อยสอง คุณแม่ชิซุกะซ้ำนะครับ ปึ๊บโอ้ซูซูเนโออาร์ครับแปดสิบห้า ต่อเลยนะครับใกล้หมดแล้วเหลืออีกไม่ถึง น่าจะประมาณสิบใบ ปึ๊บโดราเอมอน หนึ่งร้อยหก อาร์ นะครับ อ่าใจแอนสิบสอง สิบสองสิบสองเนี่ยสิบสองน่าจะยังไม่มี อ๋อใจแอน สี่สิบสี่ ซ้ำนะครับ ปึ๊บชิซุกะสี สีเหลืองยี่สิบแปดครับ ซ้ำ ปึ๊บโนมิตะสิบหก ยังไม่มีนะครับ ปึ๊บ ใจแอน ยี่สิบเก้าซ้ำเยอะมากครับ อ่าโนมิตะ อา นะครับหกสิบสี่ ปึ๊บ โนบิตะอีกแล้วครับ อา แปดสิบเจ็ด อา เยอะๆครับ อา เยอะๆ ปึ๊บ อา ใจแอน ซ้ำนะครับ ปึ๊บ โอ้คุณครูครับหมายเลขห้าสิบสอง ปึ๊บอ่าคุณครูซ้ำอีกครับ มาติดกันเลย ปึ๊บโอ้ อาครับโนบิตะเก้าสิบสาม อ่าเหลือแค่นี้แล้วครับปึ๊บอ่า ซูนิโอสามสิบน่าจะ หืม ไม่ซ้ำนะครับ ซูนิโอ ยี่สิบสี่ อ๋ออยู่นี่ โนมิตะยี่สิบหก อีกสามใบนะครับสามใบสุดท้าย ลุ้นว่าจะได้ เอส อาร์ อีกหรือเปล่า ปึ๊บ โดราเอมอนยี่สิบสองนะครับ อ่าโนบิตะ หมายเลขสอง ซ้ำนะครับ อ่าสองใบสุดท้าย สี่แพ็คน่าจะได้ เอส อาร์ สักสี่ใบนะครับแต่นี่ได้แค่สองใบเอง อ่ะ ปึ๊บคุณครูครับ เอาใบสุดท้ายแล้วครับ ยังลุ้น เอส อาร์ อยู่นะ ซูนิโอ สี่สิบเอ็ด ครับ โอ้ เอส อาร์ ออกยากพอสมควรเลยครับ ได้สองใบเอง จบไปเรียบร้อยนะครับ ได้ เอส อาร์ แค่สองใบครับจากสี่แพ็ค ส่วน N เอ้ย ส่วน R ถ้านับเฉพาะจำนวนแบบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ได้ยี่สิบแบบนะครับ แต่ว่ามันมีใบซ้ำด้วยก็น่าจะยี่สิบกว่าใบครับ ยี่สิบกว่าใบ ที่เหลือก็จะเป็น N นะครับ